ดึงแล้ว ดึงแล้ว
ดึงแล้วพี่น้อง
ดึงแล้ว เร็วๆอึบอึบอึบ
คือบ่โดดล่ะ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 
ดึงแล้ว โอ้
ตึงตึงอยู่ตัวละ
เอาเหวี่ยงขึ้นมาสูงแท้ไว้ใกล้ๆนี่นะ
มาดักเอาปลาพี่น้อง ว่าสิกลับบ้านแล้วครับบางหัน ก็เลยวานผ่านหมอนนี่ก็เลยล่องมันก็นะ
ติดเสยป่ะ
จะล่องมันก็พี่น้อง จะไม่สิโดดจังไรครับจะพูดละมาละ
มืดแล้ว เริ่มซีมืดมืดแล้วครับ
ฝนเริ่มสิมาแล้วพี่น้อง
มันคงไม่มาถึงเราเร็ว ดูดิบ่
นี่ ถึงละถึงละปลาอีหยัง
อุ้ยสวย
โอ้ย
โอ้ย
ตัวปลาครับผม เอาครับพี่น้อง เอาคักเอาเนี่ย
มันสิตกแล้วเอา คือนี่แล้ว ไม่แน่นี่ เทลงมาอีกนะ
ง่ายเต็มตัวไปเลยพี่น้องมันเอาแข้งมาเนี่ย
คืออาบเหงื่อ
มันตีเสียพวกไข่อยู่พอได้งัดพอได้ยังอยู่พี่น้อง
อาบเหงื่อ อาบเหงื่อต่างน้ำ
เอาตัวที่มันเหลือ ตัวได้ไปกับ ไปเลยพี่น้อง
หมดแรงแล้ว
มันแห้งพี่น้อง
คอนคัก
เอาเริ่มคืมแล้วบ้า เอาเริ่มคืมปลามาติดพี่น้อง
เพื่อมันมาโดดอีก
ติดละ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 
โดดแล้วนึง เหลือจักโต มหอจักโต
โอ้พลาดพี่น้องรอบนี้
5 ตัว
มันจะปลาใสครับผม
ปลาใหญ่คงจะมาเห็นแล้วล่ะ
นอกจากที่โชคดีครับ ปลากับบ้านนี่เข็นปลาอย่างเงี้ยมันเข็นครับ
คงจะไปเห็นแล้วล่ะปลาขยง
ปลาใส
มันสวยล่ะ เหวี่ยงขึ้นมาไกลแล้วก็ยืงเอาไปถึงเนี่ย เหวี่ยงมาไกลโพด จังสันไหม
ปลา เหยื่อลายปวดเอว
ก็ยืดก็เหวี่ยงมาไกลเกินอ่ะ
อยากพอปลาแง่ให้กันพี่น้องงานมา
<laughs>
เอามาตำย่อ
ยังไม่เห็นอยู่
นอนในย่อเลยบ่
นอนยืดลงไปนะ
เดี๋ยวพอปลาใส่ก็ดีครับติดแล้วพี่น้องติดแล้วโอ๊บโอ๊บเบื่อปะ
ดึงแล้วดึงแล้ว หมด โอ้ยไปสี่ เหลือสาม
อันนี้2 เส้นครึ่งพี่น้องนี่
ถ้ามีปลายอจะตึกตึก ขานุนจะสั่น ต้องใส่ขานุนได้เปลี่ยนแน่
เพิ่มพูดมา เอาไปก่อนใส่ไปก่อน
ปลาใส่เดียวกันมั้งยังวะ
รุ่นนี้พี่น้อง ตัวปลา ผมมีแห้งเปล่าครับตอนนี้
จะยังว่า
เบิดแห้งแล้วพี่น้องเลย
งัดอย่างเดียวไม่ต้องว่า
ติดแล้วพี่น้องอ๋อเล็กตัวเล็กตัวเราเนี่ยไปแล้วโอ้
ดึงแล้ว อุ้ยไปแล้ว ปลาสี่ได้สาม
เหลือแต่ตัวปลาพี่น้องเลย
นะ เดี๋ยวเวียงมาไกลดิ วางแถวนั้นละ
พอรุ่นว่าสิเอามันได้บ่เท่านั้นนะครับปลา
วางแถวนั้นแหละไม่ต้องโยนมาแล้ว ดึงแล้ว อุ้ย
โอ้ยฝูงพี่น้องเอ้ย ไอ้คนยกมันปลาใหญ่ครับผม
ตึกตึก
คุณ
อะไร
มันบอกโผล่ที่พี่น้องนะ ตัวปลานะ
อืม
นี่รุ่นนี่ เอาตัวหน่อยเบื้องตัวหน่อยก็ได้
น้อยสุดนี่
นี่ครับ เนี่ยรุ่นนี้ครับผม
หยอตึกตึกคิดว่าปลาใหญ่นะ
ดีเจเบิร์ดไปไง อย่าหลุดเด้อเท่านั้นแหละอย่าขาดเด้อ
ที่ไหนได้ แตกฟู
ตัวซอยพี่น้องเอ้ย แตกสุดๆเลย ก่อนกลับบ้านบ่ผิดหวังอีกแล้ว หายไปแล้วมั้งรอบนี้
ยัง
หนึ่งตัว ตัวเดียวครับผม
ยังไม่ก็มาอีก
ว่าต้องดักไปให้ต่อครับผม ว่างดักว่างถึงไว้
โดดแล้ว
โอ้ไปแล้ว สองตัวแล้ว
อู้ 3 4
ไปแล้ว ทันบ่
5 6 <laughs> หมด <laughs> เอ้า
หก เอ้า โอ้ยออกกว้างไข่พี่น้อง
โอ้ยเสียดายไปตัวบางอย่างหนึ่ง
เหลือตัวที่ไม่ได้โดดนี่พี่น้อง
ไหนป้องขาดอยู่ใส่เลยนะ มันคือแม่นรู้เถอะละ
หกตัวเด็กตัวหนึ่ง ก็ได้ห้องน้ำอยู่พี่น้องได้รุ่นน้ำอยู่ เอาสิได้ยักตัวเท่าไหร่ มันก็สิจักไปยังสิพี่น้องมันว่างปุ๊บยกปุ๊บมันบ่ได้พี่น้องมันบ่ติดนะ
ต้องวาง
ต้องว่างทิ้งไว้จะข้าวนึง
ยกวางยกว่าได้น้ำมันบ่หลาย
แต่ว่ามันก็ดีอย่างคือมัน
มาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงพี่น้อง บ่ค่อยมาทีละตัวนะ ส่วนมากก็สิมาเป็นฝูง
ที่ก็ฝูงเบลอเลยเด้อ
ตอนไปถ่ายคลิปมันผ่อฝูงใหญ่กว่านี้พี่น้อง ไปแตกโลดสวยๆโลด
ยกก็ไม่ทันมัน
ยกกับบ่ทันครับมันก็ไปมันก็โดดไปเลย วางเปล่าแล้ว ยกเรียกไว้จังสิพี่น้องเลย
วางไว้สักแป๊บนึง หนึ่งตัว สองตัว
ก็ใส่ตัน
สองคนผัวเมียนั่นไปแล้วบอก ดึงแล้ว
ไปพี่น้องโดนแล้ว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 
โอ้ ยโอ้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 ย โอ้โห ต้องอย่างนี้
คุ้มค่าดักอยู่พี่น้อง
มาที่มันมาเป็นแบบนี้
อาทิซ่าแต่ก็คุ้มครับแต่ละปุ่มนั่นสิพี่น้อง ดักเอา
มันคือ
เดี๋ยวก็มีคนเดี๋ยวพี่ถามมาเพียงคือเอาย่อหน่อยพี่น้องมันต้องได้แค่8 ศอกพี่น้อง9 ศอกมัน
มันเต็ม
ก็สิเต็มเพราะมันมีไอ้
<laughs> มันมีแท่นปูนนี่ไหม
แผ่นปูลงไปสิพี่น้อง
มันลงไม่ได้ มันติดขามัน
9 ศอกมันก็สิ
ลงไม่ได้เลยแหละ
พอดีมันก็สิพอดีเป๊ะแหละแต่มัน นี่ก็ว่างหันถึงหันถึงนี้มันก็บ่คือ8 ศอกครับผม เอา8 ศอกมันว่างพอดีเป๊ะก็
มันก็บ่หน่อยได้แปดนี่
มันคนงานนี่ปวดแอวแล้วพี่น้องมันสูงนะครับ มัน
มองเหยียบมันสูง
มองเหยียบมันสูง ที่สู้ได้เพราะว่ามันปลาตัวง่ามพี่น้องแล้วมันพอเป็นฝูงอะนะ เดี๋ยวมันก็หายไปอีกพี่น้องนี่
มาเป็นทีที นั่นไปแล้วหนึ่งสอง
สอง
เบิด <laughs>
เหลือแต่ปลากระจก ไม่ได้กระตุกเลยพี่น้องว่ามัน กระตุกไรว่าอะไรครับปวดแอว
นี่แหละ
ค่อยๆแบบขึ้นมาเลย
เอาที่เหลือ
เอาที่เหลือพี่น้องตัวได้แต่ก็ได้ไปเลยครับ
ตุกหลายบ่ได้ดอกก้มงำ
กระตุกหลังอะปวดพี่น้องเลย เพราะมันสูงนะ แต่ว่ามันพอเป็นฝูงอย่างไข่ครับจะเอาได้บ่ได้อีกเรื่องนึง พอจะปลาสอยครับผม ปลาอื่นไม่พอแล้วปลาแง่ก็พอปลาปากอะ
พอได้ลูกมัน
พอซ้ำ2 นิ้ว รู้ว่าปลาครับผมปลาปากยังไม่ได้พอเลย แต่ว่าดักเอาเป็นฝูงไม่สิแล้วครับผม
มาแล้วหนึ่ง
หนึ่งตัวผ่านไป ตัวเดียวน่ะสอง
สอง
นี่แหละ เห็นตัวปลามันก็พอมีแห้งงาดพี่น้องเลย
ดึงแล้วดึงแล้วอุ้ย
ไปแล้ว โอ้
โอ้เอ๊บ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 
ยบอกนะ แต่ว่ายุดตึกตึกตึกก็ไม่เห็นโดดสักเทื่อ
โอ้ยมาแบบนี้ไหม
โอ้พี่น้องอะ ลุ้นกันง่ายๆแบบนี้
<laughs> ดูไม่เป็นถุง โอ้ย ที่เสียบมันมั่นคงไหมนะพ่อ
มันคงมันคง ต้องเบิ่งเอา นี่ครับคุ้มค่ากับการ
รอคอย
รอคอยพี่น้อง คุ้มค่ากับการดักครับผม
ต้องดักเดิน
ได้บ่หลายก็สร้างมันครับเอาตัวที่ได้ กระตุกมันบ่ทันพี่น้องมันโดดสูง โอ้ หายใจทั้งปากครับตอนนี้
แต่สนุกดีด้วย
มันเอาครับมันม้วนนะนะ ปล่อยสิก็ม้วนพี่น้องเว้ย
มันรุดดีนะมันจะเหลือจากตัว
รุนว่าสิเหลือจักตัวสิแล้วครับผม
มาอีกบ่
หายไปแล้ว ต้องถ่ายดักอีก นี่ตัวละ มันสิหายไปสิแล้วพี่น้อง
จะมาใหม่
ต้องถ่ายดักเอาครับ มันสิมาย่ามใด
เอารูนั่นคือบรูบักใหญ่นึง นู่น <laughs> คือรูเบลออยู่
ล้างนะ เกี่ยวใหม่หรอมั้ง ผมว่านี่หอดบนต้นถือปลาใหญ่อยู่ โดด โดด คือบ่โดด
บ่มี
โอ้ยก็บ่โดดดิอันนี้
คิดว่ามันบ่มีนะมันบ่โดดนี่นะ
บอกโดดบ่โดด สามตัวครับผม
บอกโดดบ่โดด โดดแล้ว
ติดละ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 ติดตัวแล้วนี่
โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้ยไปดูตัวใหญ่ๆไปซะสองโอ้ยเมีย ตัวรุ่นเดียวกันเบิด
เอาศูนย์ไปพี่น้อง เบิ้ง ตัวมันใหญ่ปานนี่พี่น้องตัวมันง่าย
ยาวไปยาวไปดิ
ตั้งคลิปกูไปถ่ายไก่ด้วยพี่น้อง ตั้งคลิปไปถ่ายไก่อะแต่ว่าปลามันน้อยอะนะ
ตัวปลามันน้อย ตัวปลามันน้อยบางทีมันมองไม่เห็น
ตัวปลามันน้อยครับผม
ไม่ใช่ว่านั่งไกลเลยบางทีก็นั่งไกลติดขอบโยเนี่ย
ปลามันน้อยนะครับ
แทบจะไป สิงอยู่ในยอแล้วยังไม่เห็น
ปลากับขาวบันย่อกับขาว เอา ขอแต่ดอกแต่ละนี่เอา
สนุกดี ไม่บ่ มาแล้ว มาแล้ว
ไปหนึ่งตัวแล้ว
มืด
โอ้มีจัดเลยพี่น้อง
แต่เดียวเดียวเดียว พร้อมไปอีกต่างหาก โดดแล้วหนึ่ง สอง สามตัว ไปซะหนึ่ง ดึงแล้วดึงแล้ว
ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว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 โอ้
อุ้ยขึ้นบกขึ้นบกโอ้เร็วเร็วโอ้ ยิบไปยิบไปยิบไป มีโดดขึ้นบกแล้วนะ
โดดขึ้นมาบอกพี่น้อง
เอาวางย่อ ไม่ได้ให้ดู อยู่ตรงขา
<laughs>
เอาโดดขึ้นบกใช่ไหม ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วพี่น้อง
ดึงแล้วเร็วเร็วอึบอึบอึบ
โอ้
เอาตายตายตาย
มั่ว
แบตเตอรี่
ปลาก็ติดแบกก็หมดตัวพี่น้องมัน
โอ้ย มองไม่เห็นตรงไหนเมื่อกี้เลยลืมมองกระจก แบตเตอรี่ขึ้นได้เซยเลยปิด ต่ำเซยเลย
เบิดก็มาเบิดส่วงนี่ พวกนี้
ไอ้จะได้สักทีนึงหรอวะ
วาง ทับปูนแล้วมั้งนี่ขาเกเรอยู่
แม่นอยู่ดอก คอยเบิ่งเสานั่นเด้อหอยลงไปเรื่อยเลย
นักปลาบ่
มันนักปลาเหรอ น่านอนมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นหน่อยเถอะนะ
ไปหัวแข็ง ไปหัวแข็ง
เบิ่งดูคอยดูน้ำเด้อคอย มาแล้ว
อีกแล้ว
โดดแล้วเร็วเร็ว
โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว
อึบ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 มี
ไก่เมดเลยพี่น้อง เมดแล้ว ไก่เมดแล้ว
แบตจะหมดแล้ว
แบตก็สิเมด แห้งคนก็สิเมด ปลาก็เมดเลยพี่น้องมันนี่ เป็นเบิดมือครับปลาพี่น้องคิดยังสิละ แต่คนอ่ะสิเมดก่อนครับผม
หมดแรงแหละคน
หมดแรงก่อน
นี่ก็พักก่อน
ก็พอพี่น้องซ้ำนี่มันก็พอได้ ไอ้นะเพราะมัน เที่ยงแล้วตอนนี้ เที่ยงแล้วล่ะ เพราะเที่ยงก็ต้องกลับไป แพ็คของส่งอีก ครับผมแพ็คของแพ็คยังส่งอีก เอาประมาณนี้แหละพี่น้องไปร้ายกับเบิร์ดแห้งครับ แล้วโยกมืออื่นไม่ได้อีกยากอีก
มาแล้ว
นั่นบ่ล่ะ เงียบซะ
ขายอคือตึกๆอยู่นั่น
โอ้ ปากน้อยพี่น้องเอ้ย มันก็ตึกอยู่มันก็ตัวน้อยนะ ปล่อยมันเป็นไงซะยังคอยมันดักเอาตัวใหญ่ แดดกับว่าบังไอ้เมฆกับว่าบังแดดครับผม
ร้อน
ร้อนขนาด
แดดกับแดดฝนนะเนาะ
แดดเอาแดดฝนนะพี่น้อง พี่น้องไหนดำหน้าอยู่กับฟ้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาใจซอยครับผม ลังมงลังหม่องน้ำมากแล้วก็ดำหน้าครับผมโลกาดำหน้า ทั้งนี้ก็สิลกยกย่อยแล้วครับเป็นกำลังใจให้ บ้านแห่ตัวทั้งคุณใส่ม่วง เอาอีกฝูงนะ
คือบ่มีโดดเลยอะ
ตักเอาคือเก่าพี่น้อง
โดดแล้วหนึ่ง สองสามสี่ เบิด
ตัวพี่น้อง
<laughs> ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว หมดแล้วพี่น้อง มันแห้งแล้วครับแบกกับสีเหมือนแล้วครับพี่น้องมันทายไปไหนเดี๋ยวมันห้องเครื่องห้องครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันต่อครับผม คลิปนี้ก็เมืองขนาดครับผม